สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:30 น.แบบนี้ที่ JKN 18 Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดร.อารยา สาริกภูติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย และฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
top ค่ะ โอ้คุณผู้ชมคะวันนี้เราพูดถึงเรื่องโคคิวเทนเนี่ยบ่อยมากนะคะ พูดบ่อยวันนี้เรา ดร.ยุ้ยจึงนำหัวข้อนี้มาพูดคุยกันค่ะโคคิวเทนกับการซ่อมแซมร่างกาย แต่โคคิวเทนเนี่ยเราพูดมาบ่อยในลักษณะของการที่ดูแลหัวใจนะคะ สารโคคิวเทนเนี่ยคุณยุ้ยเขาเอาหัวข้อนี้ขึ้นมาโคคิวเทนซ่อมร่างกายกับการซ่อมร่างกายนี่แปลว่าตอนนี้เราจะไม่ได้พูดเฉพาะว่าโคคิวเทนกับ หัวใจอย่างเดียวแล้ว เพราะว่า โคคิวเทน กับโรคอื่นๆที่นอกเหนือจากโรคหัวใจเนี่ยนะคะที่คุณยุ้ยนำมาฝากคุณผู้ชมวันนี้ มันมีโรคอื่นๆที่โคคิวเทนมีความจำเป็นและให้ประโยชน์มากมายด้วยพี่เข้าใจถูกไหมคะ
ใช่พี่ ปกติแล้วเนี่ยคือหลักการพื้นเลยค่ะก็คือแบบโคคิวเทนเนี่ยมันเป็นโมเลกุลเนาะที่มันสำคัญกับขบวนการผลิตพลังงานในเซลล์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นสารอาหารที่วัดความเป็นความตายของตัวเรา โดยเฉพาะเซลล์ที่ใช้พลังงานมากอย่างหัวใจเนี่ยก็จะมีงานวิจัยโคคิวเทนแบบเยอะมาก แต่โคคิวเทนมีงานวิจัยด้านอื่นๆอีกมากค่ะ ยุ้ยจะเอางานวิจัยที่น่าสนใจงานแรกมาพูดให้ฟังก่อนเลยก็คือ การใช้โคคิวเทนเพื่อ ชะลอความชรา มันดีมันได้แล้วมันโดนพี่บ้างไหม
โอ้ยมันดีมันได้มันโดนค่ะหูผึ่งเลย
มันโดนประมาณไหนอะพี่
<laughs> ต้านชราน่ะ มันจะไม่ได้ไม่โดนได้ยังไงตอนแรกเราคิดว่าดูแลแค่หัวใจอย่างเดียวตายแล้วโคคิวเทน มันต้านชราได้ด้วยจริงๆเหรอคะ
ใช่
ว้าว
โดนใจเปล่า
โดนดีค่ะ
ควักมาเลย
เริ่มงานวิจัยเลยดีกว่าค่ะอธิบายมาเราจะได้เชื่อเราจะได้คุณผู้ชมจะได้ทราบว่ามันทำไมมันถึงต้านชราได้
ออกงานวิจัยเหรอคะ คืองานวิจัยชิ้นนี้ค่ะตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ชื่อว่า Advanced in Aging Medicine ปี 1996 ค่ะการทดลองนี้ใช้หนูแก่พี่เปิ้ล <laughs> ใจเย็นใจเย็นหนูแก่
บอกแล้วว่าไม่ให้พูดคำว่าแก่นะคะ
<laughs> แล้วอย่าหันไปด้วยวะ
แล้วก็หันมาทางนี้อีกต่างหากหนูแก่
ก็อยากคุยกัน
ดู
คือการทดลองนี้แบ่งหนูแก่ออกเป็น2กลุ่มค่ะกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้รับโคคิวเทน แล้วก็อีกกลุ่มไม่ได้รับค่ะ หนูแก่กลุ่มที่ได้รับโคคิวเทนก็จะเสียชีวิตใน 2 ปีค่ะ ซึ่งเป็นอายุขัยของหนูสายพันธุ์แก่ อันนี้อยู่แล้ว
สายพันธุ์แก่
หนูแก่เนี่ยหรือ aging rat นะคะในทางที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำไว้เพื่อเป็นโมเดลสำหรับย้อนวัยอ่ะหรือว่าซ่อมแซมโรคที่เกิดจากความชรา และมะเร็งเนี่ยเป็นโรคหนึ่งที่เกิดกับผู้สูงอายุที่ระบบภูมิต้านทานลดลงค่ะ โมเดลหนูแก่เนี่ยหนูจะแก่เร็วมากๆ คือเกิดมาจะเป็นหนูหน้าเด็กอยู่ประมาณวันหนึ่งแล้วมันก็จะแก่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  แก่งักเลยพี่เปิ้ล
นี่
แล้ว
หันหน้าไปทางนู้นมาแก่งักใส่พี่อีกแล้ว
<laughs> หันไปทางไหนอะ หันไปทางนู้นไม่ได้ คือเราอยู่กันสองคน คือภูมิต้านทานก็เลยตกฮวบค่ะ แล้วภูมิต้านทานที่ตกฮวบเนี่ยเป็นสาเหตุของมะเร็ง
จริงๆเลยค่ะดร.ยุ้ยนะคะบอกแล้วว่าพูดแต่เน้นอยู่นั่นแหละแล้วก็เน้นหันมาทางพี่ด้วยตลอดเลยนะคะว่าแก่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 รัวรัวรัว
พี่ต้องหันมาทางตัวเองแน่เลย
แก่แก่แก่รัวรัวทีเดียวเชียวนะคะคือตาเตือนใจตาเตือนไต
<laughs>
<laughs> นะคะทีนี้ ดีว่าพูดถึงหนู
พูดถึงหนูค่ะพูดถึงหนู
ไม่ได้พูดถึงบุคคลทั่วไปอ๋
ไม่มีหนูอย่างเดียวเลย
อหนูอย่างเดียวเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะแล้วนี้มันมีการทดลองด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะคือหนูแก่กลุ่มนี้เนี่ย ถูกทดสอบว่า กลุ่มที่ได้กินโคคิวเทนนะคะมีอายุไขเฉลี่ยนานขึ้นกว่า2ปีค่ะที่น่าสนใจก็คือขนของหนูแก่เนี่ยกลับดกขึ้นขนมีสุขภาพดีต่างกับหนูแก่กลุ่มที่ไม่ได้กินโคคิวเทนหนูมีปฏิสัมพันธ์กับหนูตัวอื่นได้ด้วยนะ แล้วก็ร่าเริงเกินปกติค่ะทำตัวเป็นหนูเด็กมีพลังงานมากวิ่งไปวิ่งมาทั้งวัน นักวิจัยสรุปว่าคุณภาพชีวิตของหนูดีขึ้นมากเทียบกับหนูแก่กลุ่มที่ไม่ได้กินโคคิวเทน
โอ้โห ฟังแล้วสำคัญไหมคะคุณผู้ชมคะนะเพราะว่าเทียบกับคนก็คงจะแบบว่า ยังร่าเริง
ยังไปเต้นรำอยู่
มีกิจกรรมต่างๆไปเต้นรำนะคะ dance
TikTok อยู่
นะคะใช่ TikTok แล้วก็เล่นอะไรได้อย่างมีความสุขนะคะบางทีอายุมากแล้วเยอะๆแล้วนี่เห็นไหมพี่พูดอายุมากแล้วไม่ได้ไปว่าใครเลยอายุมากๆแล้ว
เรียกหนูอายุมากคนงงอ่ะ
ค่ะ <laughs> จะอายุมากเท่าไหร่ก็ตามนะคะคือเขาก็ยังมีจิตใจที่สนุกสนานบางทีบางคนก็หัดกีตาร์ร้องมีความสุขได้ทำกิจกรรมที่ร่าเริงได้คือเราอยากจะเป็นผู้ที่ สูงวัยแต่ร่าเริงแล้วมีประโยชน์แล้วแข็งแรงและภูมิต้านทานดีมันจะได้ไม่มีโรคต่างๆเข้ามาวุ่นวายนะคะเขาเรียกว่า พลังชีวิตยังมีเหลือเฟือแบบนั้นนะคะยังร่าเริงสดใสได้
และมีงานวิจัยในคนด้วยพี่
อุ้ยรีบบอกเลยค่ะ
งานวิจัยในคนตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ชื่อ Les Communes Chem Pathol Pharmacol ปี 1982 ค่ะ เป็นการติดตามผลอาสาสมัครที่เป็นโรคเรื้อรังจำนวน 8 คนค่ะ ได้รับโคคิวเทนโดยการรับประทานวันละ 60 มิลลิกรัม เท่ากับของไทยทำ 2 แคปซูล ระยะเวลาในการกินเนี่ยอยู่ระหว่าง 27-98 วัน คือ 1-3 เดือน ปรากฏว่าพอเจาะเลือดอาสาสมัครที่กินโคคิวเทนวันละ 60 มิลลิกรัม พบว่าเซรั่มอิมมูโนกลอบูลิน G หรือว่า IgG เพิ่มขึ้นอย่างมาก
โอ้ IgG นะคะ IgG เนี่ยอยากให้ขยายความให้คุณผู้ชมฟังอีกทีนะคะ
IgG ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ย่อมาจากอิมมูโนกลอบูลิน G ค่ะ ก็เรียกว่า I ตัวเวลามันสะกดจะเป็นตัว I ตัวใหญ่ตัว G ตัวเล็ก แล้วก็ตัว G ตัวใหญ่นะ IgG เป็นภูมิคุ้มกันที่ร่างกายสร้างขึ้นเพื่อต่อต้านสิ่งแปลกปลอมค่ะ เมื่อเกิดการติดเชื้อเนี่ย IgG ก็จะไปต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอม แล้วก็กระตุ้นให้เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์สร้างภูมิเพิ่มขึ้น IgG เป็นภูมิคุ้มกันที่สำคัญกับร่างกายมาก ปริมาณของมันก็คือ 75% ของภูมิคุ้มกันทั้งหมดในตัวเราเนี่ย 75% เนี่ยเป็น IgG ไปแล้ว หน้าที่ของ IgG ก็คือทำลายเชื้อโรคค่ะ เช่น เชื้อราแบคทีเรีย ไวรัส แล้วก็ภูมิเนี้ยสามารถผ่านจากรกจากแม่ไปยังลูกในครรภ์ได้ด้วย ทำให้ป้องกันลูกในระยะ 2-3 เดือนหลังจากที่ลูกคลอดออกมา
อืมสำคัญจริงๆเลยนะคะเพราะว่าเขาอยู่ในท้องแล้วเขากำลังจะคลอดออกมาเขาควรจะแข็งแรงคุณแม่ดูแลได้แล้วถ้ามีความรู้เรื่องพวกนี้นี่ดีมากๆเลยถามดรค่ะว่าถ้าเรากินโคคิวเทน แค่วันละ60มิลลิกรัมค่ะ คุณยุ้ยบอกว่าเท่ากับของไทยทำเนี่ย2แคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
เราควรจะแนะนำให้ทุกคนที่ตั้งครรภ์รับประทานไหมคะดรยุ้ยคะ
ควรเลยค่ะ
ควรนะคะถ้า
เพราะมันผ่านรกได้
คุณแม่เนี่ยก่อนจะคลอดเนี่ยนะคะ ทานตัวนี้ก็ไป
ช่วยตัวเองแล้วก็ช่วยลูกด้วย
ช่วยตัวเองช่วยลูกด้วยเพราะมันสามารถผ่านรกไปถึงลูกได้เลยนะคะ
ค่ะใช่ ค่ะ
ค่ะ
ก็นักวิจัยก็สรุปค่ะ
วิจัย
สรุปบอกว่าการกินโคคิวเทนวันละ
<laughs>
60 มิลลิกรัม คือประเทศไทยเนี่ยกฎหมายเนี่ยเขาให้เราจดได้เม็ดละ 30
ค่ะ
เพราะนั้นก็เลยเหมือนกับ 2 แคปซูล
ต้อง2 เม็ดค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แนะนำว่าการกินโคคิวเทนเสริมอย่างน้อยวันละ 60 มิลลิกรัม มีความสำคัญค่ะ กับคนที่เป็นคนป่วยโรคเรื้อรังทุกชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มโรคไทรอยด์ที่เราเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าเป็นกลุ่มโรคที่มีโคคิวเทนต่ำสุด รวมทั้งคนตั้งครรภ์อย่างที่พี่เปิ้ลตั้งข้อสังเกตด้วยนะ
ค่ะก็เอาใจช่วยคุณแม่คุณลูกกันนะคะเพราะว่าออกมาแล้วลูกแข็งแรงก็ดีที่สุดประเสริฐที่สุดเลยนะคะค่ะเราก็หยุดแค่ตรงโคคิวเทนกับภูมิต้านทานแล้วก็การชะลอความชราได้ด้วยตรงนี้ทำให้เราแข็งแรงสดใสรู้สึกดีจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตเลยนะคะทีนี้ แต่เรื่องมันยังมีอีกเยอะแต่ว่า
ยังมีอีกค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจเรื่องที่เราคุยกันนะคะสอบถามเข้ามาได้เลยที่ LINE @TopShopping หรือตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อสักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip โคเอนไซม์ Q10 การรับประทานโคคิวเทนเสริม อย่างน้อยวันละ 60 มิลลิกรัม มีความสำคัญอย่างยิ่งกับคนที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรังทุกชนิด